นี้ก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ เตรียม กล่าวคำถวาย สังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมะ มะยังภันเต สังฆทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ เครื่องไทยธรรม กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญสาธุ
อ่า นะ หนึ่งสอง ยกขึ้นไป นี่มา ไปอ่านตาม
ครับลำดับต่อไป เตรียม กรวดน้ำรับพร
เอาที่ก่อน ตรงนี้เลยเหรอ นี่นะ ตั้งจิตอธิษฐานสรุปบทกับธรรมนะ ยะ ถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะ รังเอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ